โอเคครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผม Atomic นะครับวันนี้จะมารีวิวรถนะครับผมที่รถค่อนข้างดังนะครับแล้วก็อยู่ในกระแสพอสมควรมือสองนี่เล่นกันโหดมากครับผม ใช่อันนี้จะมารีวิวนะครับผมก็คงรู้แล้วครับว่าเป็นคันไหนก็คือเจ้า Wave ร้อยยี่สิบห้า R นะครับผม เดี๋ยวเราจะมานะครับผมถามเจ้าของรถกันเลยนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับคร่าวๆกันนี้ก็จะบอกกันเลยนะครับผมเดี๋ยวลองถามดูนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่ อ่าเดี๋ยวถามเจ้าของรถกันเลยครับว่าโช้คตัวนี้ได้มาราคาเท่าไหร่ครับ
ครับเป็น วาย เอส ตัวจีฟ้านะครับ
ครับตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่
สั่งสั่งมาใน Shopee ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ
อ๋อแต่แต่ตัวนี้มันประมาณสามร้อยยี่สิบเอ้ยสามร้อยยี่สิบมิลนะครับผมเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่ครับแต่ว่าสวยนะครับเนี่ยทรงมันประมาณนี้ เออตอนนี้ อ่าแล้วก็ต่อมา อันนี้เบาะของอะไรเนี่ยเบอกของ
เอกนาทองครับปาดจับตรงครับผม
เอกนะครับผม จะสวยนะครับเบาะอันนี้คอนโซลผมอยากถามว่าอันนี้คือเป็นสติ๊ก
เป็นเคปล่า หก ดี
ร้านอะไรครับร้านอะไรผม
จี พี เอ็ม Shop ครับ
อืมเดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ให้นะข้างล่างแต่ก็คงรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นร้านของผมเองครับ <laughs> ตัดเลททั้งคันเลยผมว่าเกือบทั้งคันนะดูดูนี่ดูนะ นี่ เกือบทั้งคันเลยเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับผมไล่เดี๋ยวดูก่อน นี่ ตะกร้าหน้าก็น็อตเลทนะครับเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นหัว หัวเจาะนะครับ นี่ นี่ครับ นี่แข็งก็ด้วย นี่ครับ
ตัวนี้จะเป็นเคปล่า หก ดี ดำนะครับ ของร้าน จี พี เอ็ม Shop ครับ
อ๋ออันนี้คืออันนี้อันนี้หุ้มหุ้มใช่ไหมหุ้ม
ครับผม
อันนี้คาร์บอนอะไรเคปล่าหกดีดำใช่ไหม
ครับผม
อืมก็สวยนะครับเนี่ย คอนโซลนะคอนโซลก็ก็อันนี้เหมือนกันนะเนี่ยคอนโซลนี่หุ้มสติกเกอร์เคปล่าหกดีนะครับนี่ ต่อมานี่ก็จะเป็นกันท่ออันนี้อันนี้อันนี้นี่คือสติกเกอร์ประเภทอะไรครับเคปล่าอะไร
เป็นสอง ดี ดำเทาครับ
อ๋อนี่ครับดูลายชันนะ สวยนะครับเนี่ยดู อุ้ย ใช่นะครับ นี่น็อตเลสสองตัวนะครับ
สาม
ตามมาครับอ๋อ นี่น็อตเลสสามตัว นี่ น็อตเลสสามตัวครับอุ้ยไก่จัง
แล้วจะเป็นท่อพาหมก
โอเค
วี ซี ที ครับ
ข้อพาหมกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟังเสียงนะเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังเดี๋ยวฟังเสียงนะโอเค
ครับ
อันนี้ขอบล้อของอะไรเนี่ยขอบล้อ
ดี เอ ดี ครับ
ดี ไอ ดี นะครับ
ลายหมักลุก
ลายหมากรุกอืม ไอ้ยางก็ของของควิกนะครับ แต่ผมว่าคันนี้สวยมากเลยเงามากด้วยครับเนี่ย ถ้าน้องไม่แพนแต่งแล้วต่อคิดว่า
เปลี่ยนจุดสี่ครับ เพราะว่าอันนี้มันแตก
อ๋อชุดสี ประมาณนี้ครับทรงจะสวยนะผมว่าสวยเลย แต่เรื่องสติ๊กเกอร์เคฟล่าถ้าใครสนใจอยากจะหุ้มหรือ ดักซื้อไปติดเองนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description ในคลิปไว้ให้นะครับผมเพราะว่าบางทีมีคนถามมาก็เดี๋ยวจะได้บอกไปคร่าวๆเลยครับว่าซื้อมาจากไหนหรือจะเอาไปติดเองก็ได้หรือจะ ส่งชิ้นส่วนมาหุ้มก็ได้แต่ว่าทักมาก่อนสอบถามก่อนได้ครับต่อมานะครับผมอันนี้ ผมผมรู้สึกว่ามันมันเป็นอันนี้สีเดิมมันเนียนขนาดนี้เลยหรือว่าไปทำ
ไม่ครับพ่นพ่นเองครับ
อ๋อพ่นเองอุ้ยเก่งนะครับเนี่ย
ทำ พ่นครับ
อ่าและสิ่งที่สำคัญและไฮไลท์นะครับผมก็คือการฟังเสียงท่อนะอันนี้ท่อพาหมกใช่ไหม โอเคอ่าเดี๋ยวให้น้องลองสตาร์ทนะ
ครับผม
รับเดินปกติก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับอุ้ยเดินได้ฟังใกล้ๆ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งเร่งนิดนึงเร่งนิดหน่อยคนนิดนึง พอพอพอโอเคมันดังกันไปครับโอเคปิดเลยปิดเครื่องเลย เอาประมาณนี้นะครับผมถ้าผมมองว่าคันนี้สวยมากอีกคันเลยสำหรับเวฟ ร้อยยี่สิบห้า R นะครับผม เดี๋ยวช่าง Atomic ขอลาไปก่อนนะครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ